สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รถบ้านนายหัวนะครับรถบ้านนายหัวนะครับนะครับ วันนี้ผมมาวันนี้เห็นหน้าเห็นตานะนะฮะอ่าได้เห็นกันแล้วนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับหล่อเหลาเอาการเลยทีเดียวนะครับผมอ่าวันนี้มีรถกระบะนะครับมานำเสนออีกคันหนึ่งนะฮะเป็นกระบะแคปตัวเตี้ยนะครับ อ่า d-max หนึ่งจุดเก้า นะครับปี สิบเก้า ด้วยนะฮะคันนี้นะเน้นใช้งานตัวเตี้ยนะครับใช้ไปเลยนะฮะไม่ต้องอ่า เกรงว่ารถ จะเสียดายรถนะครับตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า นะฮะปี สิบเก้า นะครับราคาไม่แรงนะผ่อนไม่ถึงหมื่นนะฮะใครกำลังมองหาอยู่นะครับสีขาวเดิมๆโรงงานเลยนะฮะ สวยมากนะคันนี้นะครับ อันนี้ได้เป็นไฟอ่า daytime running light ด้วยนะนะฮะสวยมากอันนี้ได้เบาะหนังภายในนะครับเกียร์หก สปีดแล้วนะนะเกียร์ถอยหลังดันขึ้นข้างบน เอ้ยเดี๋ยวเอ่อขอขอแก้ไขหน่อยนะฮะเกียร์เดี๋ยวผมดูก่อนอาจจะเป็น อ่ะเกียร์หก สปีดตรงนะครับสับสนนิดหน่อยนะครับ อ่ะมาเลยนะครับคันนี้ตัวเตี้ยเน้นใช้งานนะฮะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับมีมาให้ออปชั่นไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะเป็นรถเน้นใช้งานอยู่แล้วนะครับเป็นกระบะแคปแคปเปิดได้นะฮะมาเลยนะครับกระจังหน้าก็จะประมาณนี้เลยนะครับเงาเงานะฮะสีโครมโครเมียมนะครับมาเลยนะครับ เขี้ยวเขี้ยวสองเขี้ยวนะฮะตามสไตล์ของ d-max หนึ่งจุดเก้า นะครับ ไฟโปรเจคเตอร์นะนะ แล้วก็ daytime running light นะครับสวยๆนะฮะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับพร้อมไฟสปอตไลท์มาด้วยนะครับยางมาพร้อมกับ ขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบห้า นะครับ เป็นตัวมาตรฐานเลยนะฮะ อย่างที่บอกนะคันนี้กระจก กระจกมองข้างไม่ได้ปรับไฟฟ้านะครับปรับมือนะ นะอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพอดไปแป๊บหนึ่ง นะครับเมื่อกี้ไปหยิบไฟนะฮะ นี่เลยนะครับภายใน เดี๋ยวไปอยู่ฝั่งนู้นดีกว่าจะได้เห็นนะฮะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็แคปก็เป็นหนังสีดำนะฮะภายในสีดำทั้งคันเลยนะก็จะประมาณนี้นะฮะ นะฮะหนังเดิมๆนะนะคันนี้ได้เกียร์ธรรมดานะครับหกสปีดนะครับเกียร์ถอยต้องดันขึ้นซ้ายนะครับนะ แล้วก็วิทยุนะครับก็จะฝังประมาณนี้เลยมีแอร์ให้นะครับนอกนั้นก็แต่ตัวนี้เนี่ยจะคล้ายกับตัว d-max ตัวยกสูงเลยนะครับ เนี่ย อ่ะเดี๋ยวดูตัวนี้เลยก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับถ้าลูกค้าได้ไปนะนะลูกค้าจะได้เป็นอ่า เป็นลำดับสองนะครับโดยแท้เลยนะครับสำหรับการใช้งานนะนะครับแต่ถ้าเป็นในเรื่องของทะเบียนนะลูกค้าจะเป็นลำดับสามนะครับเพราะเพชรยนต์จะเป็นลำดับสองนะครับแต่เรื่องการใช้งานเนี่ยลูกค้าจะเป็นลำดับสองนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับเบาะหนังนะฮะตึงๆแน่นๆนะฮะแล้วก็กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะครับแต่ว่ากระจกปรับมองข้างเนี่ยก็จะเป็นปรับมือนะนะครับเน้นเน้นง่ายๆนะครับเน้นการทำงานเบาะ ด้านหลังนะครับด้านหลังแคป สามารถนั่งได้นะครับมีเบาะมาให้ ตัวนี้จริงๆ เบาะค่อนข้างจะใหญ่กว่าของคู่แข่งนะนะครับแล้วก็สแตมป์ตัว d-max มาด้วยนะครับมี ยางรองกันพื้นให้แล้วนะครับเป็นกระดุมใหญ่ นะครับ อ่ะ โอเคมาดูน็อตฝาท้ายกันเลย อ่ะรีวิวง่ายๆนะ นะครับฝาท้ายก็จะประมาณนี้นะครับผมนะ เม็ดองเม็ดอาร์นะครับยังอยู่นะครับ นะ นี่เลย เดิมๆนะครับ ตัว ยึดนะครับของ isuzu นะก็จะเป็นตะขอเกี่ยวไว้นะครับ ต่างกับของโตโยต้านะให้เป็นลวดสลิงนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์นะครับตัวน็อตยึดต่างๆนะครับเดิมๆเลยนะยังไม่ขึ้นสนิมด้วยนะครับปีสิบเก้านะ น่าใช้งานมากนะมากนะครับผม liner นะฮะเป็นของ Aeroclass นะครับ มีห่วงยึดให้ สี่ห่วง นะครับสี่ห่วงนะ ใช้งานมาไม่เยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงเปิดฝาเครื่องให้ กลางคืนก็ต้องรีวิวแบบมีแสงไฟนะครับผมนะฮะ อ่านี่เกี่ยวผิดนะฮะ หนึ่งจุดเก้า นะครับฝาเครื่องจะเป็นประมาณนี้นะฮะ หนึ่งจุดเก้า นะครับห้องเครื่องก็เรียบร้อยดีนะครับผมมีสัญญาณการขโมยมาให้ด้วย นะครับ อ่าปั๊มเบรกนะฮะปั๊มเบรกแล้วก็ท่อไอเสียนะครับท่อแคทข้างล่างนะฮะเดิมๆเลยนะครับผม นะ ฝาซีลซีลฝาวาล์วนะครับประเก็นนะฮะไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะครับมีเทอร์โบให้ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ฝั่งนี้ นะครับน็อตฝากระโปรงนะฮะเดิมๆเลยฮะยังไม่มีแกะไม่มีเกานะครับไม่โดนประแจไขมานะนะครับ อ่าข้างนี้ หน้าหน้าข้างหน้าเนี่ยครับเดิมๆหมดนะฮะ ดูคันหน้า นะครับ หม้อหนงหม้อน้ำนะครับยังใหม่อยู่เลยนะฮะ นะเอาไปใช้งานได้เลยนะครับที่สำคัญนะครับเพจ นะครับเอาไปเช็คกันได้นะนะครับเอาไปเช็คกันได้ นะครับแก้มซ้าย นะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วก็จุดตายเลยนะฮะจุดตายเลยนะฮะอยู่ดูตรงนี้นะครับชนไม่ชนนะเปลี่ยนฝาไม่เปลี่ยนฝานะครับดูน็อตฝากระโปรงหน้านะครับ อ่ะนะครับ ตัวฉนวนกันความร้อนนะฮะเดิมๆแน่นๆไม่ตกท้องช้างนะครับข้างบนก็จะเป็นตัวซีลนะครับยังก็ยังอยู่นะนะครับรอยกลมๆนะครับ สัญลักษณ์ต่างๆนะครับเลเบลนะฮะอยู่ครบนะครับฝากระโปรงโอเคเลยนะฮะคันนี้นะครับเดิมๆนะนะครับคันนี้เพชรยนต์เสนอขายอยู่ที่ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน บาทนะฮะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน บาทท่านใดที่สนใจนะครับ ลองเข้ามาดูตัวรถก่อนนะฮะลองเข้ามาดูรถก่อนแล้วก็ ในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะครับเรารับทุกอาชีพอยู่แล้วนะครับ พวกอาชีพ ทั่วไปนะครับ อ่ะดูไฟอาชีพทั่วไปนะครับพนักงานบริษัทนะฮะ แล้วก็เอาพวกสลิปเงินเดือนทั้งหลายนะครับพวกนี้จัดได้อยู่แล้วนะครับเพิ่มเติมก็คือในกลุ่มของเกษตรกรนะครับต่างจังหวัดนะครับตรงนี้เราจัดได้นะครับต่างจังหวัดแล้วก็มีไปเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่บ้านให้นะครับแล้วก็เกษตรกรเล่มเขียวนะครับต้องมีนะครับไม่ว่าท่านจะปลูกพืชไร่พืชสวนนะครับหรือว่าทำในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์นะฮะเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่นะครับหรือว่าเลี้ยงสัตว์อย่างอื่นนะครับ มีใบจากปศุสัตว์มาให้นะฮะเราตรวจสอบตรงนี้ให้ได้นะครับตรงนี้ใช้เวลาสักหน่อยวันสองวันนะครับผมนะสำหรับอาชีพที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับนะ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับมีไฟ daytime running light ให้แล้วก็โอ้โหไฟได้ไฟ ตัวโปรเจคโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับไฟลูกแก้วนะฮะ อ่ะ ประมาณนี้นะฮะใครสนใจสอบถามรายละเอียดเข้ามานะครับ หรือว่าโทรนะฮะเน้นให้โทรนะครับศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า เก้า แปด เก้า แปด ศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า เก้า แปด เก้า แปด ครับบีมครับเพชรยนต์ครับ คันรถสวยอยู่แล้วนะครับใครที่ติดตามห้องช่องนี้ไว้แล้วนะครับก็ กด บอกบอกเพื่อนด้วยนะครับแจ้งเพื่อนด้วยนะครับแนะนำเพื่อนด้วยนะครับว่าที่นี่เรามีรถนะครับเยอะเลยนะครับทั้งกระบะทั้งรถเก๋งทั้งรถตู้นะฮะนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับในช่องรถบ้านนายหัวไว้ด้วยนะครับผมนะฮะสุดท้ายนี้นะครับรถดีๆครับพี่มาขับไปครับผมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ